ฮัลโหล สวัสดีครับผมตอนนี้กับช่อง PYB Finland Channel
Channel
เมื่อนี้มากินข้าวเช้าข้าวง่ายข้าวสายข้าวสวยพี่น้องนะครับผม
ชุดคุณแม่แซ่บไหมคะ
โอ้ยไผสิอยากเธอยันหล่อนสุดสีชมพูป่านนี้ไผสิอยากเธอ
ชุดแดง
เอาสีชมพูบ่เอาสีแดงบ่
เออ เอาข้าวต้มมาจะกินข้าว
ข้าวต้มบ่เออคือได้หยอกข้าวต้มมามื้อนี้ล่าสุด
หิวข้าว หิวข้าวแล้ว
กินข้าวอันง่อยน้ำพี่น้องง่อยไปยังง่อยพ่นเด้ ง่อยกินข้าวง่อยพ่นได้กินข้าวง่อยน้ำนะครับผม
เขาก็เคยพอนี่ล่ะพี่น้อง
ก็แดดแท้
โอ้ยเอามา
หน้าสิบ่แดดตี แนวกินพี่น้องนะครับผมมีอย่างแนวตีพี่น้องมาแนวกินโรงแรมนี่มาเสาพี่น้องมีอ่าทอดไข่นะครับผมทอดไข่ใส่ ใส่ยังอ่ะ
ฮอทดอก
ใส่ไปที่แสดงพี่น้องใส่ไปตามกระเจ้าละ เออแล้วก็ ไข่ดาวไข่ดาวนะครับผมไข่ดาวแล้วก็ฮอทดอกนะครับผมฮอทดอก
คุณแม่หิวแล้วนะ คุณแม่ขอกิน
อันนี้ก็ข้าวผัดนะจ๊ะ
อันนี้ข้าวต้มนะคะ
อันนี้ก็ขนมปังพี่น้องถอยมาอีกถอยมาอีก เออ กินข้าวแนะนำบะตีแซ่บบัง
อร่อยอยู่นะ
ใส่เจียว เจียวปลาแดกก็มีบ่ อืม
หิวแล้วหิวแล้ว
เบรกแฟต
ไป
เพิ่งก็หลายหลายมันหวาน สวัสด สวัสดหวานสวัสดเปรี้ยว กินข้าวเช้าพี่น้องนะครับผม มาพี่น้องมา
ใส่ให้
แบบบะชิ้นบันไดนะ เพราะว่าแบบสไตล์อาหารฝรั่งนิดหน่อยอยู่ด้วยนี่
มันเป็นสันเหรอพี่น้อง กินหอดปนกินหอดเจียวคือกันน่ะเหรอ
อืม
ไม่มีซอสให้เราเหรอ
เนี่ย อืม ครับ อืมเอา อะไรเนี่ย
ตกใจฝรั่งฟินแลนด์เหรอ
พริกไทย อร่อยไหมครับต้ม ระวังคลิปพุ่งไปท้องนะ มันไม่ออกว่ะ
ทำไม
อะไร มันมาเพื่อง
มันพึ่งใช่ไหม
มันเพื่องหาเนี่ย
มันก็เลยมากไงมันมีน้ำผึ้ง
ซับ อืม อร่อย เอาพัก ขอจับปลาแดกหน่อยเร็ว
เอาเจ้านี่ลุยชาแนลหน่อย
อืม เรื่องอย่างเนี่ย
อะไรต่าง
แฮมเบอร์เกอร์ป่ะ
มันเป็นไง
แฮมเบอร์เกอร์ไทย
กินไม่เป็น มันเป็นอย่างเดียวคือข้าวต้มเลยนะ อืมแล้วก็อันนั้น ราดน้ำผึ้งใช่ไหม
อืมอาหารฝรั่ง เป็นแพนเค้กเนี่ย
อืม
เป็นแพนเค้กแป้งที่แบบเอาน้ำผึ้งราดแล้วก็กินได้ ว้ายเปลืองไร คืออยากก๋วยเตี๋ยวเป็ดได้บาทนี่ส่วน อืม
อะไรกัน
กินดู
ได้อยู่
มันฟังมั้ง
ข้าวเหนียวจำแจ่วบางเดียวนะพี่น้อง
นี่เหรอ เดี๋ยวจำเจียวเลย
ปั้นข้าวเหนียวแน่นๆจำแจ่วแบบบิบิ ลวกผัก
ไปกินอืม แต่มันจืดเนาะมันอยากกินปลาแดกไงเผ็ดๆไง
อืม นี่อาหารเช้านี้
อืม
เอา เอาไส้กรอก
อืม ไอ้บอก เอามัน ไม่ให้เลยให้กินเอง
น้อย มันไม่กับแม่ดีกว่า เอามาเพื่อนแม่ อืมแล้วมันกระบุ้ง ยังไม่กินโอ้ย
เบคอน
คุณปีหน้าจะมีตัวเล็กไปเที่ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวปีหน้านี่ก็จะมีลูกไปเที่ยวด้วยมาลบแดด
พ่อแดด
มาลบแดด
ประมาณกี่ขอแม่พ่อมากอีหลี
อยากถ่ายคลิปตะวันยังต่ำดากฉันนี่เมื่อกี้นี่แข็งๆอยากอันนี้
บอกแนวบอกแนว
อยากอยากกินแบบได้บรรยากาศแต่ว่าต้องตากตากแดดใช่ไหม
ดูนั่นนี่กินน้ำเอาอะไรไม่สั่ง
อันนั้นน้ำอะไร
ไม่รู้
ไม่ลองจม
เอ้ย
น้ำหน้าบอก
น้ำเอียงกับบลู
เอาน้ำสับปะรด
บ่เดียน้ำปลาบอกเพิ่ง
มันจืดถ้าจะเอาประเทศเข้มข้นนั้นก็นี่ก็จืด
เอียงเกลือ
จืดจืด
กินมันกินแม่ทุกอย่างเลยอย่างนั้นเหรอเอาแพงคือเอาเอาเพิ่งห้าเถอะเพิ่งห้าสตรอเบอรี่เนี่ยอืมแต่มั่ว
เอาสตรอเบอรี่ได้หนิป่ะท่านมากินเข้าไปว่าบักแตงโมพะนะร้านนี้เหรอ
อืม
ไม่เอาประกบกันนะเพราะว่ามันหวานอ่ะมันหวานสดนะ
ได้หลายผลวะ
ไม่ไม่ได้ใส่เยอะเลยมันเฮียออกก่อนมันเป็นเบาหวานเนี่ยคุณแม่กินหวานแห้งไปเลย
ฝรั่งเขาจะกินอันนี้เถอะชีสอันนี้ชีสสับปะรดนะอืมกินได้ไหมนี่แป้งเค้กพวกอันนี้บ่อยากจ้าอยู่ฟินแลนด์กินมาอยู่ที่ข้างกินนะจ้าขนมปังนี่จะไม่กี่เดียดให้บอกใครมากไหมแต่ว่าอันนี้อร่อยนะอืม
อืม
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นอะไรภาษาไทยไหม
ใช่ใช่
เอาเบิร์ดบ่ายเอา
ได้มันก็บ่หลง
อืม
คิดดูดู เอาบ่กุ้ง
อืม
บ่บ่เอา
ชิมดู ยิ้มแอบ
บ่
บ่ เพิงไรเว้ยศูนย์
แม่หิวข้าว เดี๋ยวอันนี้ให้กินหน่อย
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศเด้อ บรรยากาศ อืม น้ำได้นี่ ไหลแห้งบ่ ว่าหน่อยคอยไปถอยไปตวนอยู่พูดบักไก่คอยไหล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 ไปพุ่นคอยกระบายพุ่นใช้สู้สิไปพุ่น อุ้ยดากมานั่น ดากแพ้วๆบ้าเนาะ โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แดนปลาแดก เป็นหยังข่อยคือปากปลาแดกแท้บักอันนี้ก็เลยปากปลาแดกแท้เอาก็ข่อยเป็นยังซี่แหม่ ข่อยมักปากปลาแดกข่อยมักเว้าแหม่ข่อยขายจุดข่อยเว้าแหม่ บ่ปากปลาแดกเสียข่อยเว้ายังไงพี่น้องข่อยบ่ได้รอข่อยขายความปากปลาแดก บ่ได้หน้าตาดีไงเพราะจะมาขายความรออยู่นี่ขายขำขายขำโอเคบอกข่อยขายขำข่อยขายรอบ่ได้
ว้ายข้าเจ้าเห็นแล้วขึ้นแล้วนะ
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นด่า
โอ้ยด่าเลยๆพระยาอยากเบิ้งที่จะหล่อน ผมขายคำครับผมผมที่ไปขายรอว่าผมมันปากประแดกเกินบุษซ่านี่ก็แล้วแต่คุณเพราะว่าอุ้ยเห็นดากเบาเพราะว่าผมมัน เป็นยังซี่ผมขายคำขายตลกครับ นะโอเครักนะจุ๊บจุ๊บเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์ <laughs> จะกลับไปกินปลาแดกแล้วอยากกินปลาแดกมากๆเลยตอนนี้คิดถึงปลาแดกมากเลยนะ เออโอเคพี่น้องนะจ๊ะ อู้ผู้สาวผู้สาวพี่ค่ะ ผู้สาวยางโซ่เลื่อนรางอยู่นะเบ้ โซ่คนดาก <laughs> เฟยไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายจ้า